สวัสดีครับ พบกับรายการ Sport Talk The Hero รายการกีฬาสำหรับเด็กและเยาวชนที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจของอดีตนักกีฬาทีมชาติไทย ที่ประสบความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมากมาย สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติในฐานะฮีโร่นักกีฬา ซึ่งบุคคลเหล่านี้ละครับที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชน ในการที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมา จนก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติ และก็ประสบความสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่ที่สร้างเอาไว้ สัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากสุดยอดอดีตนักกรีฑาหญิงทีมชาติไทย เจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกม และก็เหรียญทองซีเกมอีก หก เหรียญในประเภท สี่คูณหนึ่งร้อย เมตร และก็ สองร้อย เมตร ซึ่งนักกีฬาคนเก่งที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ในขณะนี้ก็คือ ร้อยตำรวจเอกหญิงลภัสภร ถาวรเจริญ หรือที่รู้จักกันในนามจุฑามาศถาวรเจริญ ไปติดตามประวัติและเรื่องราวที่น่าสนใจของเธอได้ในช่วง Born to Be ครับ Born to Be สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน เซรั่มทองนัชชา สวยครบจบในขวดเดียว สลายฝ้าหน้าเนียนใส ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ พละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ กาบาเม็ดผงความสุขสำหรับชงดื่ม กาบาเม็ดความสุขเติมได้ ตรีนิธิคาส ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร
ดีค่ะ
สวัสดีครับ ร้อยตำรวจเอกหญิงลภัสภร ถาวรเจริญ ถ้าถ้าบอกว่าชื่อนี้เนี่ยหลายคนจะไม่คุ้น แต่ถ้าบอกว่าจุฑามาศถาวรเจริญ นี่คือสุดยอดนักกรีฑาหญิงทีมชาติไทย ที่คว้าเหรียญทองในการแข่งขันเอเชียนเกม สี่คูณหนึ่งร้อย เมตร แล้วก็เหรียญทองในการแข่งขันซีเกมอีกถึง แปด เหรียญทองเลย
ค่ะ
ย้อนกลับไปนิดนึง เป็นสาวใต้
ใช่ค่ะ
มาจากจังหวัดอะไรฮะ
มาจากจังหวัดสงขลาค่ะ
ฮะ แล้วยังไงฮะ ก่อนที่จะเล่นกรีฑาเล่นกีฬาอย่างอื่นมาก่อนไหมฮะ
ก็จริงๆตอนชีวิตเด็กก็คือตอนนั้นเราไม่ได้โฟกัสว่าเราจะเล่นวิ่งก็คืออาจารย์เนี่ยให้เล่นวอลเลย์บอลด้วยเพราะว่าสตาฟโค้ชท่านแรกอะค่ะอาจารย์สุนิสาหวังสุขท่านเป็น
อืม ครับ
อาจารย์สอนวิชาพละศึกษาแล้วก็เก่งในเรื่องของวอลเลย์บอล
อ๋อ วอลเลย์บอล
ใช่ค่ะพวกหนูก็ไปเล่นวอลเลย์บอลของโรงเรียน
ครับ
ค่ะ
เล่นวอลเลย์บอลอยู่พักหนึ่งเนี่ยแล้วมาเริ่มสนใจกรีฑาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็อาจารย์อาจจะเห็นแววเราเพราะว่าในระดับประถมในในในระดับโรงเรียนนะคะ
ครับ
ก็คือจะมีการแข่งกีฬาแล้วเราก็ได้แชมป์พอได้แชมป์อาจารย์ก็คงจะเล็งเห็นแล้วว่า
หมายถึงแชมป์กรีฑา
เป็นแชมป์กีฬาเลยค่ะ
แชมป์วิ่งเนี่ยนะฮะเด็กๆก็วิ่งห้าสิบเมตรแห่แปดสิบเมตรอะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะลง ห้าสิบเมตรหกสิบเมตรใช่ค่ะค่ะ
อาจารย์เขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะความจริงเธอเล่นกรีฑาก็เหมาะนี่คือเป็นเป็นเด็กที่มีความเร็ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
พอเริ่มเล่นกรีฑาในระดับโรงเรียนได้เสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยรู้สึกตัวเองเมื่อไหร่ว่าเรามีพรสวรรค์ในเรื่องกรีฑา
ก็พอเราแข่งในระดับโรงเรียนแล้วคราวนี้เราต้องออกไประดับอำเภอระดับจังหวัด
ครับ
เราก็กวาดแชมป์ทุกรายการอาจารย์ก็จะเริ่มเข้ามาและชักชวนดึงเราเข้าไปเรียนต่อระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนประจำจังหวัดสงขลาไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนในอำเภอในจังหวัดก็มาคุยกับอาจารย์
ก็คือจุฑามาศเด็กหญิงจุฑามาศถาวรเจริญนี่เข้ามาในโควต้านักกีฬาเลย
อยากให้เราไปเล่น ใช่ค่ะ
นักกรีฑา
นักกรีฑา
แล้วโค้ชที่เป็นโค้ชกรีฑาคนแรกในชีวิตของคุณคือใคร
โค้ชคนแรกก็คืออาจารย์สุนิสาหวังสุขค่ะ
ก็ อาจารย์สอนวอลเลย์บอลนั่นแหละ
อาจารย์ที่สอนวอลเลย์บอลใช่ค่ะแล้ว
แต่ท่านเป็นครูพละไง
ท่านเป็นครูพละ
ท่านก็เรียนมาทุกชนิดกีฬาอยู่แล้วอืม
ใช่ค่ะแต่ว่าท่านท่านสอนวิชาภาษาไทยด้วย
โอ้เก่งจัง
เหมือนท่านก็ปูทางให้หนูด้วยค่ะก็คือเราไม่ได้เล่นกีฬาอย่างเดียวซ้อมเสร็จก็ต้องเรียนพิเศษท่านก็ดูแลแล้วก็สร้างทีมขึ้นมา
อืมอืม อืม
เราก็มีกลุ่มเพื่อนเราห้าหกคน
ครับ
ค่ะ
ในเพื่อนๆเราห้าคนมีใครมาได้ไกลเหมือนกับทางด้าน
ก็พอหลังจากที่เราเริ่มมีผลงานใช่ไหมคะอาจารย์สตาฟโค้ชคนที่สองก็เริ่มมาคุย
ครับ ครับ
มาขอกับอาจารย์สุนิสาว่าอยากได้ได้หนูนะคะเนี่ยไปเรียนต่อระดับมัธยม
ครับ
ตอนนั้นมีอาจารย์ทวินแก้วสมบูรณ์ค่ะซึ่งเป็นอาจารย์จากโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย
ครับ
แต่ตอนนั้นคือเรารู้สึกว่าตอนนั้นยังเป็นเด็กยังไม่คิดอะไรมาก
ครับ
ก็คือเราติดเพื่อนด้วยค่ะเพราะว่าเพื่อนที่เราซ้อมมาด้วยกันเนี่ยหกเจ็ดคนก็บ้านก็อยู่ใกล้กันแล้วเราซ้อมเป็นกลุ่มเป็นทีม
อืม ครับ
ก็เลยบอกอาจารย์ว่าถ้าอาจารย์ให้หนูไปคนเดียวหนูไม่ไปนะคะ
ต้องให้หนูยกทีมไป
อาจารย์ใช่อาจารย์ต้องต้องพาเพื่อนหนูไปด้วยอาจารย์ทวินแก้วสมบูรณ์บอกว่าถ้างั้นอ่ะเขาเขาจะเรียกโค้ชหนูว่าหนูใกล้ใช่ไหมคะบอกถ้างั้นหนูใกล้เอาไปทั้งหมดเลย
ครับ รับทั้งหมดเลย
รับทั้งหมดพวกหนูก็เลยได้โอกาสพิเศษตรงที่ว่าได้โควต้าพิเศษเข้าโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยค่ะ
ว้าว
ค่ะเราก็เป็นชุดนี้ทั้งชุดที่ทำชื่อเสียงต่อยอดกันไปอีกทั้งทีม
ก็เก็บเหรียญให้กับโรงเรียนมัธยมอีกเช่นเคยฮะแล้วเริ่มที่จะติดธงผืนเล็กๆในระดับเยาวชนทีมชาติหรือว่านักเรียนไทยยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก่อนที่จะมาติดเยาวชนทีมชาติเนี่ย
ฮะ
ตอนนั้นเราเริ่มแข่งเริ่มออกเริ่มออกต่างจังหวัดแล้วค่ะ
ฮะ
เริ่มจากแมตช์เล็กๆไประดับภาคเราก็ไปแข่งแล้ววันนั้นหนูลงแข่งร้อยเมตรรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปี
ครับ
แต่จริงๆข้ามรุ่นไปหน่อยหนึ่งนะคะแล้วก็เข้าที่หนึ่งเหรียญทองร้อยเมตร
ว้าว
แล้วเป็นโอกาสที่ดีตรงที่ว่าท่านโค้ชแฝดเล็กพลตำรวจตรีสุภวนัทอาริยมงคลค่ะ
อืม ครับพี่เล็กพี่เล็ก
ท่านลงไปดูนักกีฬาแข่งคือหนูจำได้ว่าท่านเป็นคนมอบเหรียญให้หนู
อืม
แล้วท่านก็ไปคุยกับอาจารย์หนูว่าขอให้หนูเนี่ยมาเรียนที่กรุงเทพได้ไหม
ตอนนั้นอยู่มไหนละ
ตอนนั้นอยู่มสามค่ะ
ก็เป็นช่วงคาบเกี่ยวอีกเหมือนกัน
คาบเกี่ยวอีกแต่เราก็ยังเรียนอยู่ที่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยเหมือนเดิมค่ะ
อ่า อืมอืมอืม
ก็เลยไปคุยกันว่าขอให้จบมหกดีกว่าแล้วค่อยมาใช่ค่ะ
มหกก่อน รออีกตั้งสามปีเนี่ย
แต่ว่าช่วงระหว่างที่หนูเรียนอยู่ก็ก็ยังไปไปมามานะคะ
ปิดเทอมไงฮะอ่าใช่ใช่
ปิดเทอมปิดเทอมก็คือลุงเล็กก็จะบอกว่าขึ้นมาเก็บตัวก่อนนะมาหาประสบการณ์มาหาเทคนิคใหม่ๆ
ครับ ครับ
คราวนี้พอหนูได้มาซ้อมที่สมาคมครั้งแรกเลยนั่งรถไฟมาแล้วหนูก็ไปคัดนักเรียนอาเซียนนักเรียนไทยของกรมพละค่ะใช่ค่ะ
กรมพละศึกษาอ่าตอนนั้นไปแข่งที่ประเทศอะไร
ตอนนั้นแข่งที่อินโดนีเซียค่ะปี
อืม
สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
ติดเลย
ก็ติดเลยค่ะแต่ว่าได้ลงประเภทผลัดอย่างเดียวนะตอนนั้นยังไม่ติดประเภทเดี่ยว
อืมอืม
ก็ลงสี่คูณร้อยไม้ที่หนึ่งค่ะ
ครับ
เป็นครั้งแรกที่ติดธงชาติไทยที่หน้าอกก็ได้เหรียญทองเลยค่ะ
สี่คูณหนึ่งร้อยเมตร
สี่คูณหนึ่งร้อยเมตรแต่ด้วยไม้แรกค่ะ
วิ่งไม้แรกเลย อืม พอได้เหรียญทองนักเรียนอาเซียนที่อินโดนีเซียมากลับมาฝึกซ้อมยังไงต่อ
กลับมาท่านโค้ชแฝดเล็กก็เริ่มคราวนี้เริ่มเห็นแววเราชัดเจนแล้วค่ะแล้วบวกกับว่าผลงานที่เราทำมาท่านก็เลยบอกว่า เดี๋ยวจะมีเอเชียนเกมนะปีสี่หนึ่ง
ครับ
ก็เลยตัดสินใจคุยกับอาจารย์คุยกับครอบครัวที่บ้านว่า
ครับ
จะต้องตั้งใจเป็นเรื่องเป็นราวก็เลยมาเก็บตัวที่สมาคมค่ะ
กำลังคุยกันสนุกเลยนะฮะเดี๋ยวขอพักสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับมาดูผลงานของลภัสพรหรือว่าจุฑามาศถาวรเจริญนี่แหละว่าสามารถที่จะคว้าเหรียญทองในการแข่งขันระดับเอเชียนเกมได้ยังไงแล้วก็เป็นแชมป์ซีเกมถึงแปดเหรียญทองทีเดียวสักครู่กลับมาคุยกันครับ
ค่ะ จริงๆไม่ได้มีใครกดดันเรานะคะเหมือนเรากดดันตัวเองแต่ว่าหนูเป็นคนส่งไม้หนูจะรู้ด้วยสัญชาตญาณว่ามันเลยเส้น
ครับครับ เลยแล้วอืมก็เลย
ใช่ค่ะ
disqualify ไปก็เลยไม่ได้เหรียญรางวัลมา
disqualify ใช่ค่ะ
Hall of Fame สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน เซรั่มทองนัชชาสวยครบจบในขวดเดียวสลายฝ้าหน้าเนียนใส ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ กาบาเม็ดผงความสุขสำหรับชงดื่มกาบาเม็ดความสุขเติมได้ การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย Chateau de Art Spirit of Art กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงของ Hall of Fame นะครับ เมื่อสักครู่นี้คุยสนุกมาก ๆ เลยกับร้อยตำรวจเอกหญิงลภัสภร ถาวรเจริญ หรือว่าจุฑามาศถาวรเจริญ เมื่อสักครู่นี้คุยค้างกันถึงว่าเริ่มติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในเอเชียนเกมครั้งที่ สิบสามที่กรุงเทพ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แต่ว่าตอนนั้นนั่นเป็นน้องเล็กสุดเลย
ค่ะ ค่ะ
ได้มาฝึกซ้อมกับพี่ๆเขาแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
คือตอนแรกก็ตื่นเต้นเพราะเรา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 กังวลด้วยเราเป็นน้องใหม่แล้วเหมือนเป็นเด็กต่างจังหวัดที่มาเก็บตัวในแคมป์ค่ะแต่ว่าโชคดีตรงที่พี่ๆเขาน่ารักค่ะ
ครับ อืม
เขาก็จะคอยสอนมีอะไรเขาก็จะแนะนำเราเหมือนเราเป็นเด็กใหม่ในทีม
ครับ
ก็ คือจริงๆครอบครัวกีฬาเนี่ยเป็นครอบครัวที่อบอุ่น
ถูกฮะ
ใช่ค่ะก็คือก็จะดูแลกันเหมือนเป็นครอบครัวค่ะ
ฮะ เริ่มที่จะลงเป็นนักกีฬาตัวจริงในการแข่งขันระดับระดับนานาชาติในในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่
ค่ะพอหลังปีสี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะพศสอง
ปีนั้นก็คือไม่ได้ลง
ไม่ได้ลงเป็นสำรองเราก็มาซ้อมกับทีม
อ่าใช่ อืม
จนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซีเกมที่บรูไน
ครับ
ก็ติดเหมือนกันค่ะแต่ก็ยังไม่ได้ลงเหมือนเดิมคราวนี้พอกลับมาก็
ครับ
มาคัดบวกกับว่ารุ่นพี่เขาก็เริ่มมีอายุขึ้น
ใช่ใช่
ลุงเล็กก็พยายามที่จะผลักดันเด็กใหม่แล้วก็คัดติดก็ได้ลงซีเกมครั้งแรกเลยค่ะ
ที่
ที่มาเลเซียซีเกมครั้งที่ยี่สิบเอ็ดพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ค่ะ
ลงกี่ประเภทฮะครั้งนั้น
ตอนนั้นลงประเภทเดียวสี่คูณร้อยเหมือนเดิมค่ะ
คราวนี้อยู่ไม้ไหนละ
ก็ไม้หนึ่งเหมือนเดิมค่ะยังเป็นไม้หนึ่งเหมือนเดิมใช่ค่ะ
ยังเป็นไม้หนึ่งอยู่ ผลงานเป็นไงฮะ
ก็เหรียญทองเหมือนกันค่ะ
คว้าเหรียญทองมาเลย
คว้าเหรียญทองใช่ค่ะ
ฮะ หลังจากนั้นก็ฟันเหรียญในระดับซีเกมมาอีกนับไม่ถ้วนเลยเอาเอาจากเอาตอนนี้ไล่ซีเกมก่อนจากซีเกมที่มาเลเซียได้เหรียญทองละ
ค่ะ มาเลเซียก็มาที่เวียดนามเวียดนามปี
เวียดนาม
สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ครับ
เป็นนั้นลงสี่รายการเลยค่ะ
ฮะ
ลงวิ่งร้อยเมตรสองร้อยเมตรสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรแล้วก็มาช่วยวิ่งผลัดสี่คูณสี่ร้อยเมตร
โอ้ แล้วได้มากี่เหรียญล่ะ
หนูก็ได้ทั้งสี่เหรียญค่ะ
อีกสี่เหรียญทองเลย
สี่แต่ว่าเป็นเหรียญเหรียญทองนี่สี่คูณร้อยนะคะ
อ่าโอเค
แล้วก็เหรียญเงินหนึ่งร้อยเมตร
อ่า
แล้วก็เหรียญเงินสองร้อยเมตรแล้วก็มาเหรียญทองแดงวิ่งผลัดสี่คูณสี่ร้อยเมตรค่ะ
อืม อ๋อโอเคคือลงสี่รายการก็มีเหรียญติดมาแต่ว่าเหรียญที่เราภาคภูมิใจที่สุดก็คือสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรนั่นคือประเภทที่เราถนัดอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ สี่คูณหนึ่งร้อยเมตร ประเภทที่เราถนัดใช่ค่ะ
อ่ะเสร็จจากซีเกมที่เวียดนาม
ซีเกมที่เวียดนามก็มาซีเกมที่ฟิลิปปินส์ค่ะ
อ่าฮะ
ตอนนั้นก็ได้หนึ่งเหรียญทองแล้วก็หนึ่งเหรียญทองแดง
แล้วก็มาอีกซีเกมหนึ่ง
แล้วก็มาอีกซีเกมหนึ่งก็เป็นที่ที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
สปปลาว
สปปลาวใช่ค่ะตอนนั้นเราก็ได้ลงสองรายการเหมือนกันลงลงสามรายการตอนนั้นมีร้อยสองร้อยแล้วก็สี่คูณร้อย
ครับอืมอืม ฮะ ครับ
ก็ได้เหรียญทองประเภทสี่คูณร้อย
แล้วก็มาต่อซีเกม
แล้วก็มาต่อที่ซีเกมโคราชก็เหมือนเดิมค่ะ
ฮะ ครับ
ตอนนั้นได้ลงเดี่ยวร้อยเมตรแต่ว่ามีอาการบาดเจ็บระหว่างที่วิ่งในรอบคัดเลือก
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็อีกหนึ่งซีเกมก็พอหลังจากที่ซีเกมก็มาที่อินโดนีเซียค่ะ
อ่าฮะ
โค้ชก็ให้เราลงหลายรายการอีกเหมือนเดิมค่ะตอนนั้นแล้วก็มันมีความกดดันเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งรายการหนูต้องไปช่วยทีมวิ่งผลัดสี่คูณสี่ร้อยเมตร
ฮะ อืม
ซึ่งจะเป็นที่ทราบกันว่านักกีฬาระยะสั้นร้อยสองร้อยจะไม่ชอบค่ะสี่ร้อยเมตรใช่ค่ะมันเหนื่อย
กลัวมากมันเหนื่อยคุณวิ่งหนึ่งรอบสนามมันใช้เรื่องที่ไหนล่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วผลออกมายังไงอะ
ก็ตอนปีนั้นได้สามเหรียญทอง
จบ ทั้งหมดหกซีเกมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สามเอเชียนเกมเอเชียนเกมครั้งแรกเราที่กรุงเทพโอเค
ที่ ใช่ค่ะครั้งแรกเป็นสำรองใช่ค่ะ
ไม่ได้ลง เอเชียนเกมครั้งที่สอง
ที่ปูซานค่ะ
ที่ปูซานครับ
ตอนนั้นก็หนึ่งสองสามเรามาเป็นที่หนึ่งตอนนั้นก็ตกใจกลัวจะได้เหรียญทอง <laughs> เพราะไม่ได้หวังค่ะแต่ว่าจีนเขาแรงไม้สุดท้าย
ครับ อ่าอ่าอ่า อ่าฮะฮะ ต้องยอมเขา
ต้องยอมเขาเราก็เลยได้เหรียญเงิน
ครับ
ค่ะ
ต่อไป
แข่งกันต่อไปก็
เอเชียนเกมครั้งต่อไป
ก่อนจะเข้าเอเชียนเกมเจอชิงแชมป์เอเชียก่อนค่ะ
อืมอืม
เราก็เป็นแชมป์เอเชียเลยคราวนี้เราเราไปล้างแค้นสำเร็จ
อ่าชนะจีนชนะญี่ปุ่นแล้วนะอ่า
จีนชุดนี้แหละค่ะชนะจีนชนะญี่ปุ่นชนะค่ะชนะหมดเลย
อ่าอ่าอ่า อืม
เราก็ได้แชมป์ ชิงแชมป์เอเชียสามสมัยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็มาเจอเอเชียนเกม
พอมาเจอเอเชียนเกมที่โดฮา
ที่โดฮาค่ะ
อืม วันนั้นพี่ตู่อยู่ในสนามด้วย จำภาพได้ชัดเจนมาก มันเกิดอะไรขึ้น
คือจริงๆปีนั้นเป็นปีที่พวกหนูมีการฝึกซ้อมที่ดีมากเลยนะคะเราไปอยู่เยอรมันสองเดือน
ครับครับ ฮะ ฮะ
คือด้วยความที่เราจริงๆไม่ได้มีใครกดดันเรานะคะเหมือนเรากดดันตัวเอง
ครับครับ
เพราะว่าเราแบกความหวังไว้เยอะ
อ๋อ ครับ ครับ
คือในทีมเนี่ยเราวิ่งเข้าเส้นเป็นลำดับที่สามนะคะ
ครับ
แต่ว่าผล scoreboard ขึ้น
ฟ้อง disqualify
ใช่ว่า disqualify ตอนนั้นคือเพื่อนในทีมก็ยังงงอยู่
ครับ
แต่ว่าหนูเป็นคนส่งไม้หนูจะรู้ด้วยสัญชาตญาณว่ามันเลยเส้น
เลยแล้วอืม
ใช่ค่ะ ว่ามันเลยเส้นตอนนั้นก็รู้
จากไม้ที่สามไปไม้ที่สี่
ใช่ไม้ที่สี่ใช่ค่ะ
อืมก็เลย disqualify ไปก็เลยไม่ได้เหรียญรางวัลมา
disqualify ใช่ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของการเปลี่ยนชื่อทั้งทีมเลย
เปลี่ยนชื่อตอนนั้นท่านให้เราตัดผมด้วยเพราะหนูตัดผมสั้นทั้งทีม
อืม
แล้วก็ตะเวนไปออกรายการไปออกสื่อทุกช่องเลยค่ะเพื่อที่จะไปขอโทษแฟนกีฬาชาวไทย
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ถัดจากนั้นมาอีกหนึ่งเอเชียนเกมรอจนถึงสี่ปีแล้วก็ทำได้สำเร็จ
ทำได้สำเร็จที่กวางโจวค่ะ ที่จีนใช่ค่ะ
ที่จีนเลยนะฮะ ครับ
แล้วก็เป็นชุดเดิมค่ะ
คือสี่คนนั้นแหละที่ไปพลาดที่โดฮามาต้องทำให้ได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำได้จริงๆ
ทำได้จริงๆ แล้วก็ทั้งสี่คนเป็นตัวแทนนักกีฬาจากสี่ภาคค่ะ
ฮะ โอเค ถือว่าเอเชียนเกมก็จบได้สวยนะครับ ก็ยังมีโอกาสได้ไปโอลิมปิกเกมอีกสองครั้ง เห็นบอกว่าครั้งแรกนี่ไปในฐานะนักกีฬาเลย
ครั้งแรกก็ที่ซิดนีย์ค่ะ
ฮะ แล้วก็ไปอีกครั้งหนึ่งเป็นโอลิมปิกไปในฐานะสตาฟโค้ชแล้วคราวนี้
อีกครั้งหนึ่ง โอลิมปิกที่ปักกิ่ง
อืม
ปักกิ่งเสร็จใช่ไหมคะเป็นตอนนั้นเป็นนักกีฬาแล้วก็กลับมาก็เลิกเล่น
ครับ ฮะ
ก็ไปในอีกอีกครั้งหนึ่งก็ไปในในฐานะโค้ชค่ะ
ครับ ทีนี้พูดถึงรางวัลทั้งหมดที่ได้มาเนี่ย เรามีความรู้สึกว่า ภูมิใจกับรางวัลไหนมากที่สุด
จริงๆ หนูภูมิใจทุกรางวัลนะคะ
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นรางวัลเกียรติยศเหรียญรางวัลหรือลงแข่งขันจะไม่ได้เหรียญก็จะภูมิใจทุกรายการค่ะ
ฮะ ฮะ เป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายมากเลยกำลังคุยสนุกนะฮะเดี๋ยวขอพักสักครู่หนึ่งก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลับมาในช่วงหน้านะครับ ว่าดูว่าสุดยอดนักกรีฑาหญิงคนนี้ หลังจากที่เธอตัดสินใจเลิกเล่นนะครับ เธอมารับราชการตำรวจ และก็ประสบความสำเร็จในการทำอาชีพตำรวจได้อย่างยอดเยี่ยม ปัจจุบันยังเป็นสตาฟโค้ชผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยด้วย สักครู่กลับมาคุยกันครับ
เด็กอะค่ะเราไม่สามารถที่จะกำหนดได้ใน talent ของเด็กทุกคนนะคะมันจะโชว์ไม่เหมือนกัน
ครับ
ถึงจุดหนึ่งเราจะรู้จะเล่นกีฬาประเภทอะไร
ฮะ
ค่ะ แล้วก็ขอให้ทำให้มันเต็มที่
ทู Beyond สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน เซรั่มทองนัชชาสวยครบจบในขวดเดียวสลายฝ้าหน้าเนียนใส ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ กาบาเม็ดผงความสุขสำหรับชงดื่มกาบาเม็ดความสุขเติมได้ Silver Sport by Eureka กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงสุดท้ายนะครับช่วง To Beyond เมื่อสักครู่นี้คุยกับร้อยตำรวจเอกหญิงลภัสภร ถาวรเจริญหรือว่าจุฑามาศถาวรเจริญ ก็ได้เห็นชีวิตการเป็นนักกีฬาโดยเฉพาะนักกรีฑาของคุณเนี่ยสมบูรณ์แบบมาก เห็นบอกว่าพอตัดสินใจเลิกเป็นนักกรีฑา ทำงานที่แรกที่ไหนฮะ
ที่แรกเลยก็ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่หนูจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีแล้วก็ทางท่านอธิการบดีก็สนับสนุนให้เราทำงานที่นั่นอยู่ในฝ่ายกิจการนักศึกษาเหมือนช่วยดูแลในเรื่องของการบริหารจัดการกีฬาภายในค่ะ
อืม ครับ ครับ
ก็ทำอยู่ประมาณเจ็ดปีค่ะ
ฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เข้าตำรวจ
หลังจากนั้นก็ใช่ค่ะ
ฮะ
ก็ได้รับความสนับสนุน
ครับ
จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ ซึ่งเป็นองค์กรที่ให้การดูแลและก็สนับสนุนกีฬาของชาติมาโดยตลอด
แน่
ค่ะ
ครับ
พอมีโอกาสได้เข้ามารับราชการตรงนี้ก็รู้สึกภูมิใจค่ะ
ฮะ ตอนนั้นติดยศอะไรเลยฮะ
ตอนนั้นตอนแรกเลยก็คือได้ยศสิบตำรวจตรีค่ะ
อ๋อครับผม
ก็คือคือคำสั่งจะออกมาสองคำสั่ง ก็คือหมายถึงว่าพอเราอบรม
ฮะ
อบรมตำรวจ
ครับ
ในระดับสัญญาบัตรเสร็จแล้วก็จะปรับยศเลื่อนยศขึ้นไปเป็นร้อยตำรวจตรีค่ะ
ฮะ ปัจจุบันทำหน้าที่อะไรอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็ปัจจุบันเป็นรองสารวัตรฝ่ายกีฬาค่ะของกองสวัสดิการค่ะ
อ๋อครับ ครับครับเห็นบอกว่านอกเหนือจากหน้าที่ในในการเป็น เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ยังทำหน้าที่เป็นสตาฟโค้ช
ค่ะ
ให้กับทางโรงเรียนนายร้อย ด้วย
ใช่ค่ะ
ฮะ
ก็ตอนนี้ก็เป็นสตาฟโค้ชของนักกรีฑาทีมชาติไทย แล้วก็เป็นสตาฟโค้ชของนักเรียนโรงเรียนนายร้อยตำรวจค่ะ
ฮะ
ค่ะ
เรามีความรู้สึกยังไงฮะตอนสมัยที่เราเป็นนักกีฬาแล้วก็ซ้อมไปตามที่โค้ชสั่ง ทำไปตามที่โค้ชบอกใช่ไหมฮะพอมาเป็นผู้สอนเองมันต้องรับภาระหน้าที่หนักขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ ก็หนักขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าค่ะ มันต่างกัน เพราะว่าตอนเราเป็นนักกีฬาเราไม่ต้องทำอะไรเลย
ฮะ
เรามีหน้าที่แค่ซ้อม แต่พอวันหนึ่งเรามาเป็นสตาฟโค้ชต้องดูแลนักกีฬา
อืม
ในภาพรวมนักกีฬาค่อนข้างเยอะ
ครับ
เราก็ต้องดูแลทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน เรื่องความเป็นอยู่ เรื่องการศึกษาของเด็กที่จะต้องควบคู่กันไปกับการเล่นกีฬาตรงนี้คือทิ้งไม่ได้
ครับ อืมอืม
ก็กลายเป็นว่าเราก็ต้อง คือจริงๆไม่ได้ถือว่าเป็นการรับภาระนะคะแต่เหมือนกับเราต่อยอด
ฮะ ครับ
สร้างมูลค่ากับตัวเองให้กับวงการกีฬา
ครับ
โดยนำประสบการณ์ไปสอนน้องๆต่อค่ะ
ฮะถ้าถามว่าเด็กๆและเยาวชน ถ้าเกิดชอบการแข่งขันกรีฑาและอยากจะเก่งเหมือนกับกอบที่ทำอยู่ มีข้อแนะนำยังไงฮะ เด็กควรจะต้องเริ่มต้นตอนอายุเท่าไหร่
ก็จริงๆเด็กอะค่ะเราไม่สามารถที่จะกำหนดได้จะมาจัดสรรได้ว่าเขาจะต้องเก่งประเภทนี้คือในในใน
อืม
talent ของเด็กทุกคนนะคะมันจะโชว์ไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
เด็กบางคนอาจจะชอบเล่นฟุตบอลชอบเล่นวอลเลย์คือเด็กจะเล่นทุกกีฬาแต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาจะฉายแววชัดคือในช่วงประมาณอายุสักสิบสี่
ครับ อืม ครับ
ถึงจุดหนึ่งเราจะรู้เด็กจะน้องๆจะค้นพบว่าตัวเองจะเล่นกีฬาประเภทอะไร
ฮะ
ค่ะแล้วก็ขอให้ทำให้มันเต็มที่
ฮะ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่พี่ตู่สัมผัสได้ตั้งแต่ยุคที่พี่เจอคุณที่สนามบินตอนที่เราไปแข่งขันซีเกมกัน
ค่ะ
คุณเป็นนักกีฬาที่มีสรีระร่างกายที่แบบแข็งแรง เป็นผู้หญิงที่มีซิกแพค เป็นผู้หญิงที่มีกล้ามแขน ขาแข็งแรง ทำได้ยังไงฮะ ทำไมทำได้ขนาดนั้น
ก็ส่วนหนึ่งมันก็มาจากวินัยค่ะ
ครับ
วินัยในการที่เราฝึกซ้อมการสะสมแล้วก็การดูแลตัวเองเป็นสำคัญ
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนการทานอาหารการดูแลตัวเองทั้งในสนามและนอกสนามมันก็มีส่วนค่ะ
ครับ แล้วในชีวิตข้าราชการตำรวจเนี่ย เรา เรา เราคาดหวังว่าวันที่เราเติบโตเต็มที่ในอาชีพนี้เนี่ย
ค่ะ
อยากจะก้าวขึ้นไปสู่ระดับไหน
ก็จริงๆยังไม่ได้มองอนาคตของตัวเองไกลขนาดนั้นค่ะแต่คิดว่านะตอนนี้ก็คือจะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดภารกิจที่ได้รับมอบหมายในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในเรื่องของการบริหารจัดการช่วยการกีฬาภายในองค์กร
ฮะ ครับ ครับ ครับ
ตลอดจนกีฬากองทัพไทยแล้วก็ในดูแลในเรื่องของนักกีฬาตำรวจ
ฮะ
ค่ะเราก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ครับ สุดท้ายอยากจะให้กอบขอบคุณแฟนกีฬาชาวไทยที่เชียร์แล้วก็ส่งกำลังใจมาเชียร์คุณตั้งแต่สมัยที่คุณเป็นนักกีฬาจนกระทั่งยุคที่คุณมาเป็นสตาฟโค้ชครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะแฟนกีฬาชาวไทยนะคะทุกๆท่านที่คอยติดตามแล้วก็ส่งกำลังใจนะคะมาให้ทีมวิ่งผลัดแล้วก็ตลอดจนการแข่งขันของนักกรีฑาทุกๆประเภทค่ะและก็อย่างไรก็ขอฝากให้ช่วยเป็นกำลังใจให้กับนักกรีฑารุ่นหลังด้วยนะคะรวมทั้งนักกีฬาทุกๆประเภทค่ะและก็ที่สำคัญขอขอบคุณพี่ตู่นะคะ
ครับ ยินดีฮะ
ที่ค่ะ
คุณเป็นนักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ ผมเป็นคนหนึ่งละที่ไม่อยากจะให้คนไทยทั้งประเทศลืมคนที่เคยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ และคุณเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชนรุ่นหลังได้ดีมากเลย
ค่ะ
สุดท้ายนี้ฮะ เรามีของที่เล็กๆเล็กๆน้อยๆที่จะมอบให้ท้ายรายการนะครับ เป็นเสื้อสวยๆจากยูเรกานำไปสกรีนด้านหลังว่า
โอ้ขอบคุณค่ะ
Sport Talk The Hero นั่นหมายความว่าก็เป็นฮีโร่ในดวงใจของแฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วรูปนี้เป็นรูปที่ผมชอบมากเลย คุณแบบเท่มาก แข็งแรงมาก ชาโตเดอาร์ตนำไปใส่กรอบให้นะครับ เป็นปีที่ประสบความสำเร็จที่อินโดนีเซียด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ สมบูรณ์แบบมาก นำไปประดับไว้ที่ทำงาน หรือว่าที่บ้านก็ได้
ค่ะ
สุดท้ายนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณกอบที่มาเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชน ขอให้ประสบความสำเร็จในการเป็นผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดนี้ด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกหญิงลภัสภร ถาวรเจริญหรือจุฑามาศถาวรเจริญสุดยอดอดีตนักกรีฑาทีมชาติไทยเจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกมวิ่ง สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติและนำความสุขมาสู่แฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศ สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติในฐานะฮีโร่นักกีฬาของรายการ Sport Talk The Hero ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทยจะคอยเป็นกำลังใจและติดตามผลงานอันยอดเยี่ยมของฮีโร่นักกีฬาผู้นี้ตลอดไป ปัจจุบันนี้ร้อยตำรวจเอกหญิงลภัสภรเป็นสตาฟโค้ชทีมชาติไทยแน่นอนที่สุดนะครับนักกีฬาสายเลือดใหม่จะต้องประสบความสำเร็จและก็สร้างชื่อเสียงมาให้กับประเทศไทยอย่างแน่นอนครับแต่น่าเสียดายวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี น้ำมันพืชตราองุ่น ปตท เซรั่มทองนัชชา ทิพยประกันภัย มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ กาเบเมด การกีฬาแห่งประเทศไทย สบู่สมุนไพรอิงอ่อน พรีเมียร์ตะกร้อไทย ตรีนิตี้คาร์ส ชาโตเดอะอาร์ต ซิลเวอร์สปอร์ตบายยูเรกา และสถานที่ถ่ายทำพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย สำหรับแฟนๆรายการที่ต้องการติดตามชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถที่จะเข้าไปกดไลค์และติดตามชมได้ทางแฟนเพจที่ปรากฏขึ้นหน้าจอในขณะนี้นะครับสำหรับสัปดาห์หน้าเรายังมีอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยอีกหลายคนที่จะเข้ามาพูดคุยกันในรายการลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ แล้วเจ้าสมญานามเด็กระเบิด มาได้ยังไงสมญานามนี้
สมญานามนี้ก็สมัยนั่นแหละครับไปเล่นเยาวชน สิบเจ็ด ปีที่รัสเซียนั่นแหละครับพี่บับเบิ้ลไปด้วยเขาก็บอกว่า
อ๋อ
เราเก่งเก่งเกินตัว
ถูก
เอาเป็นว่าเราตัวเล็กแต่เท้าเราหนัก
อืม
พี่ตั้งให้เป็นเด็กระเบิดแล้วกันซึ่งเราเราก็พูดพี่บับเบิ้ลแกก็ตั้งให้อย่างนี้ครับ
ครับ
และทุกคนก็เลยจำเด็กระเบิดมาตั้งแต่ตอนนั้นใช่ครับ
ยุคนั้นเลยฮะ